สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Warachada Khanfu จะมานำเสนอข้อ 2 กำหนด x มีสมาชิกในเซตคือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จงหาจำนวนสับเซตของ x ทั้งหมด ซึ่งสมาชิกในสับเซตนี้มีจำนวนคี่มากกว่าจำนวนคู่ กรณีที่ 1 คี่ 1 ตัว เท่ากับ 5 กรณี กรณี 2 คี่ 2 คู่ 1 เท่ากับ 40 คี่ 2 คู่ 0 เท่ากับ 10 นำมาบวกกันจะได้เท่ากับ 50 กรณี กรณีที่ 3 คี่ 3 คู่ 2 เท่ากับ 60 คี่ 3 คู่ 1 เท่ากับ 40 คี่ 3 คู่ 0 เท่ากับ 10 นำมาบวกกันจะได้เท่ากับ 110 กรณี กรณีที่ 4 คี่ 4 คู่ 3 คี่ 4 คู่ 2 คี่ 4 คู่ 1 คี่ 4 คู่ 0 เท่ากับ 5 เลือก 4 คูณ 4 เลือก 3 บวก 4 เลือก 2 บวก 4 เลือก 1 บวก 4 เลือก 0 เท่ากับ 5 คูณ 4 บวก 6 บวก 4 บวก 1 จะได้เท่ากับ 75 กรณี กรณี 5 คี่ 5 จะได้เท่ากับ 16 กรณี นำกรณีทั้งหมดมาบวกกัน จะได้เท่ากับ 5 บวก 50 บวก 110 บวก 75 บวก 16 เท่ากับ 256 สับเซตค่ะ